หนึ่งในอาชีพที่มักโดนดูถูก หรือมองว่าเป็นเรื่องไม่ดีอย่าง Sex Worker อันที่จริงนั้นเป็นอาชีพที่ควรได้รับการยอมรับ ในปัจจุบันหลายๆประเทศก็มองอาชีพเหล่านี้ว่าเป็นหนึ่งในอาชีพทั่วไปที่สามารถทำได้อย่างถูกกฎหมาย วันนี้เราก็เลยขอชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับอาชีพนี้กันให้มากขึ้น Sex Worker หรืออาชีพที่ให้บริการทางเพศ เป็นอาชีพที่ในปัจจุบันนั้นยังไม่ได้รับการยอมรับมากเท่าไหร่นักในสังคมไทย เพราะหลายคนยังมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่ บางครั้งหลายคนยังมองว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเลยด้วยซ้ำ แต่ความเป็นจริงนั้น Sex Worker ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ควรได้รับการยอมรับ และเป็นอาชีพที่ควรได้รับความคุ้มครองจากภาครัฐอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งนิยามของ Sex Worker ก็รวมไปถึงอาชีพทั้งหมดที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ Sex Worker มักเป็นอาชีพที่ถูกทำร้ายร่างกาย หรือถูกล่วงเกินโดยไม่ได้ยินยอม ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ให้บริการทางเพศก็จริง แต่ในบางครั้งก็มีข้อกำหนดต่างๆ ว่าสิ่งไหนทำได้ทำไม่ได้ แต่ก็มีหลายต่อหลายครั้งที่ผู้รับบริการไม่ทำตามสิ่งนั้น จึงเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ทำงานสายนั้นต้องเรียกร้องสิทธิให้กับตัวเองเสมอ ระยะเบ่งบานยุคแรกของธุรกิจบริการทางเพศในประเทศไทย เริ่มปรากฏขึ้นในช่วงสงครามเวียดนาม ที่รัฐบาลไทยได้ยินยอมให้สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพในประเทศ และใช้ประเทศไทยเป็นฐานแหล่งบริการบันเทิงสำหรับทหารอเมริกาที่พักรบมาจากเวียดนาม เพื่อแสดงความเป็นมหามิตร รัฐบาลไทยตราพระราชบัญญัติสถานบริการบันเทิง พอศอสองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งในทางหนึ่งดูเหมือนเพื่อควบคุมสถานบริการบันเทิงมิให้มีการค้าประเวณีอย่างเปิดเผย แต่ในอีกทางหนึ่งก็เพื่อรองรับการลงทุนของสถานบริการ ธุรกิจการค้าในรูปแบบใหม่ๆมากขึ้น สังคมไทยเริ่มเรียนรู้กับคำว่าไนท์คลับ คาเฟ่ สถานบริการอาบอบนวด และบาร์เบียร์ ก็ในยุคนี้ ในภายหลังกระทรวงสาธารณสุขจัดว่าเป็นสถานบริการทางบันเทิงแบบแอบแฝง จำนวนของสถานธุรกิจบริการรูปแบบใหม่นี้เติบโตอย่างรวดเร็วในจังหวัดที่เป็นที่ตั้งฐานทัพอเมริกา เช่น อุบลราชธานี นครสวรรค์ สัตหีบ ระยอง พัทยา ชลบุรี ชื่อเสียงของแหล่งสถานบริการทางเพศบางแห่งเริ่มเป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทย และในกลุ่มของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการค้าประเวณี เงินใช้จ่ายไม่เพียงพอ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถูกหลอกบังคับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวยากจน ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความฟุ่มเฟ้อตามสมัยนิยม สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประชดชีวิต สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินว่ามีผู้คนกว่า สามแสน คนที่ทำงานเป็น Sex Worker ซึ่งจัดอยู่อันดับ แปด ของโลก และมีรายได้มูลค่ากว่า หกจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ หรือ สองจุดหนึ่งหก แสนล้านบาทต่อปี จากการวิเคราะห์หญิงโสเภณีประเทศไทยที่เข้าสู่อาชีพการค้าประเวณีนั้น มีเหตุเนื่องมาจากปัญหาเศรษฐกิจเป็นหลัก ในรายงานของกรมประชาสงเคราะห์ ซึ่งเก็บข้อมูลจากสถานสงเคราะห์หญิงบางประเภท จำนวน สาม แห่ง สรุปมูลเหตุตรงกันว่ามาจากปัญหาเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของประเทศที่ทรุดต่ำลง ในขณะที่ประชาชนมีจำนวนเพิ่มขึ้น บริการความต้องการด้านอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้น แต่ทรัพยากรมีอยู่จำกัด ผลจากการพัฒนาประเทศที่ผ่านมา ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคม การพบเห็นการค้าประเวณี สำรวจข้อมูลวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กลุ่มตัวอย่าง ยืนรอข้างถนนสวนลุมพินี วงเวียนใหญ่ วงเวียน ยี่สิบสอง ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สถานบันเทิง คาเฟ่ ร้านคาราโอเกะ สปา ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สถานอาบอบนวด นวดแผนโบราณ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อินเทอร์เน็ต ออนไลน์ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพศสภาพมีผลต่ออัตราค่าบริการสำหรับเพศหญิงที่เป็นผู้ค้าบริการทางเพศมากที่สุด จึงทำให้ผู้ซื้อบริการสามารถเลือกหลากหลายตามแต่ปัจจัยที่พึงพอใจส่วนบุคคล ทำให้เพศหญิงมีความหลากหลายในด้านอัตราบริการมากที่สุด ตั้งแต่ถูกไปจนแพง ลักษณะคล้ายกับตลาดแบบกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด รายได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท รับลูกค้า ยี่สิบ ครั้งต่อเดือน ค่าตัวไปกับลูกค้าต่างชาติ สามพันถึงสี่พัน บาท จำนวนคนค้าบริการ สองจุดห้า แสนคน อันดับ แปด ของโลก ทำให้เงินในประเทศ หกจุดสี่ ล้านดอลลาร์ต่อปี
เยอะกลางคืนมีกลางวันมีคือว่า อาชีพของเขาอ่ะแต่ก่อนเนี่ย เป็นซ่อง สมัยก่อนนะเป็นซ่องว่าเดี๋ยวนี้ เขาเลิกซ่องไม่ให้มีแมงดาแล้วเขาก็เลยออกมา หากินส่วนตัว มาหากินส่วนตัวเขาแต่ก่อนนี่มี กอกบวชพราหมณ์ และกับบางลำพูแต่ก่อนนั้นจะมี ไม่ปล่อยอิสระ มีเป็นซ่องเขาเรียกซ่องนะสมัยโบราณนะเรียกซ่อง ค่าตัวเท่าไหร่สามสิบห้าบาททั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งคนแก่ พวกนี้จะ ไม่หลุด พวกไม่หลุดแก่แล้วก็ยังมาทำอยู่เหมือนเดิม อาชีพสบายใช่ไหม เขาเวรกรรมหรือเปล่าไม่รู้อาชีพสบาย ไปแป๊บหนึ่งก็ห้าร้อยก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะก็พอกินแล้วอ่ะ คือไม่หลุด บางทีคนกลับไป โควิด กลับไปเสร็จแล้วสามปีสี่ปีกลับมาอีก ยังเห็นหน้าอีก ทำไงจะหลุดไม่หลุด เป็นธรรมชาติของเขาแล้วเขาเกิดมาใช้เวรใช้กรรมของเขาอย่างนั้นพวกนี้ละเอียดอ่อน ละเอียดมาก
สิบแปดขึ้นถึงเจ็ดสิบแปดสิบยังมาทำ
ใช่ใช่ แต่ถ้าคนอายุเยอะเขาก็ไปน้อยถ้า
สองร้อยมีสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย
สามร้อย แต่ถ้าคนแบบเด็กๆหน่อยเขาก็เรียกแพงห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆก็เออ ใช่ มีอ้อมมาเลยหนูอ้อมหมดเลย
อืมใช่
มีอ้อมหมดเลย
จนถึงตอกสักเกจนถึงตอกพุทธตอกอะไรนั่นอ่ะ
มีอ้อมหมดเลย
จนถึงซีริมิตโน่นอ่ะไปหมดถ้าผู้ชายก็ต้องหลังวางอะนะ
มีมี
ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเงียบ
ช่วงโควิดอ่ะจะเยอะ
อืม
ลูกค้าจะเยอะก่อน เออแต่ช่วงนี้จะน้อยช่วงนี้จะน้อยแต่ไอช่วงโควิดอ่ะผู้ชายจะเยอะผู้หญิงนี่ จะได้งานดีกว่า แต่ตอนนี้มันมันมันเออมันเงียบ ได้น้อย
ที่เขามีมาตรวจอยู่แล้ว ที่นี่เขามีมาตรวจทุกสามเดือนแล้วก็ก็มีมาแจกถุงยาง
อ๋อ
สามเดือนหกเดือนมันก็มีหมอมาอยู่แล้วที่นี่นะ
ในกรุงเทพมีแหล่งค้าบริการยอดนิยมประมาณ หก แหล่งดัง ย่านเกษตร รัชโยธิน ลาดพร้าว รามคำแหง ดอนเมือง รังสิต ธนบุรี สุขุมวิท และย่านธุรกิจใจกลางเมือง แม้โสเภณีจะมีการรับงานนอกอาณาเขตบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีมักกระจุกตามแหล่งยอดนิยม เกษตร รัชโยธิน หนึ่งร้อยสามสิบหก จุด ลาดพร้าว รามคำแหง ห้าร้อยเจ็ด จุด ดอนเมือง รังสิต หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุด ธนบุรี แปดสิบสอง จุด สุขุมวิท หนึ่งร้อยหกสิบหก จุด และย่านธุรกิจกลางเมือง สองร้อยสิบสาม จุด อายุในแต่ละแห่ง เกษตรรัชโยธิน อายุน้อยสุด สิบแปด อายุมากสุด สามสิบสอง ลาดพร้าว รามคำแหง อายุน้อยสุด สิบแปด อายุมากที่สุด สี่สิบห้า ดอนเมืองรังสิต อายุน้อยสุด สิบแปด อายุมากสุด สามสิบเอ็ด ธนบุรี อายุน้อยสุด สิบแปด อายุมากสุด สามสิบสาม สุขุมวิท อายุน้อยสุด สิบแปด อายุมากสุด สามสิบเก้า ย่านธุรกิจกลางเมือง อายุน้อยสุด สิบแปด อายุมากสุด สามสิบแปด อายุเป็นแค่ตัวเลขที่เรียกราคาได้ ความเจริญวัยก็เป็นปัจจัยในการตัดสินใจของเหล่านักท่องเที่ยว เกณฑ์เฉลี่ยของโสเภณีในกรุงเทพคืออายุ ยี่สิบสาม ปี อ่อนสุดที่ สิบแปด ซึ่งไม่เสี่ยงเรื่องพรากผู้เยาว์ แต่การค้าบริการทางเพศก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนั่นแหละ และอายุที่มากที่สุด สี่สิบห้า ปี อายุเฉลี่ยของผู้ค้าบริการทางเพศ แบ่งตามเพศสภาพค่ามัธยฐาน โดยประกอบด้วยเพศหญิงและหญิงข้ามเพศ ทั้งแปลงแล้วและยังไม่แปลงคือ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนเพศชายคือ ยี่สิบสาม ปี แนวโน้มของเพศหญิงจะมีช่วงเวลาการทำงานที่ยาวกว่าเพศอื่นๆ เริ่มต้นที่อายุ ยี่สิบ ปี จนถึงอายุ สี่สิบ ปี แนวโน้มการทำงานของข้ามเพศจะสั้นกว่าคือเริ่มต้น ยี่สิบ ปี จนไปถึง สามสิบห้า ปี ส่วนเพศชายมีแนวโน้มการทำงานที่สั้นที่สุดคืออายุ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ปี จากกลุ่มตัวอย่างที่ได้พบว่าคนที่ทำงานมีอายุระหว่าง ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ปี จัดได้ว่าเป็นวัยทำงานเพื่อสร้างฐานะ คนทำงานส่วนใหญ่อยู่ในอายุ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ปี สังเกตได้ว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปี บางส่วนมีค่าบริการที่ไม่สูง แต่ช่วงอายุ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ปี บางส่วนที่คิดค่าบริการสูงขึ้น จนกระทั่งอายุ สามสิบ ปีจะมีอัตราค่าบริการที่หลากหลาย ตั้งแต่บริการถูกไปจนบริการแพง ในยุคนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า การค้าประเวณีนำรายได้ก้อนใหญ่มาให้กับรัฐบาล มีเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่ พอศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การท่องเที่ยวไทยเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อีกทั้งประเทศไทยก็ทำรายได้จากการท่องเที่ยวมาเป็นอันดับหนึ่ง แทนรายได้จากการส่งออกข้าว ชาวต่างประเทศมุ่งเข้าสู่กรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวเพื่อแสวงหาความสุขทางเพศเพียงอย่างเดียว ในขณะนั้นแม้ว่ารัฐบาลจะมิได้มีมาตรการอย่างจริงจังในการกระตุ้นเตือนให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศตระหนักถึงว่า การที่มาเมืองไทยนั้น ต้องไม่มุ่งหวังเพียงเพื่อแสวงหาความสุขทางเพศเพียงอย่างเดียว แต่องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ประกาศให้ปี พอศ. สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสาม และปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นปีแห่งการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นธุรกิจการค้าโสเภณีนั้นควบคู่กับธุรกิจอื่น ๆ มาทุกยุคทุกสมัย และดูเหมือนจะควบคู่มากับธุรกิจการท่องเที่ยว ที่เป็นธุรกิจตัวนำหลักของประเทศไทยตราบจนถึงปัจจุบัน